สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ เส้นทางดวงในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีเส้นทางของครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริม และก็ช่วยเหลือให้ท่านผ่านอุปสรรคผ่านมรสุม พบกับแสงสว่าง พบกับโอกาสดีๆของชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งงานความมั่นคงของการเงินความร่ำรวยและโชคลาภนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนที่เกิดในราศีกรกฎในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เส้นทางดวงของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค มีอะไรน่าสนใจมีอะไรต้องระมัดระวัง หรือว่ามีแนวทางอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับหมอฮักก็จะทำคลิปพยากรณ์บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆนะครับ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาคัดสรรเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางของชีวิตนะครับ สำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎคือเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกรกฎก็มาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีกรกฎในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร มีอะไรน่าสนใจ มีอะไรที่ต้องระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก อุปสรรคและการแก้ไขเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับ คือเรื่องของการงานนะครับ เส้นทางการงานจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในเรื่องของการงานคืออัศวินดาบนะครับ อัศวินดาบคือการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตำแหน่งงานนะครับ มีความเคลื่อนไหว มีการย้ายที่ทำงาน ได้รับงานใหม่ มีเรื่องต้องแก้ไข มีปัญหาเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ คือชีวิตของท่านจะไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ นั่นคือการเริ่มต้นเดินทาง การที่จะต้องออกไปทำงานต่างจังหวัด เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานด้วยนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานนะครับ เป็นราชินี ไม้เท้านะครับ การงานโดยทั่วไปแล้วนะครับ ยังมีระดับของความมั่นคงนะครับ ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับ การจัดการการบริหารการสร้างโอกาสต่างๆ การติดต่อกับลูกค้าการเจรจาธุรกิจ การค้าขาย การพบปะกับคนจำนวนมากๆ ก็ยังเด่นนะครับ มีความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดี รวมทั้งการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานนะครับ ยังมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามในเรื่องของการงานนะครับ เป็น Hermit นะครับ Hermit คือ แสงสว่างนะครับ แสงสว่างที่เข้ามาในวงจรชีวิตของชาวราศีกรกฎนะครับ ก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเจอความมืดมัว เจอความไม่แน่นอน เจอปัญหา เจออุปสรรค เจอเรื่องยุ่งยาก ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ไม่มีชีวิตที่สะดวกสบาย นะครับ เจอแต่เรื่องยุ่งๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จุดนี้คือจุดที่น่าน่าจับตามอง มีความสำคัญนะครับ สร้างบุญสร้างกุศล เป็นแรง ส่งด้วยนะครับ คือในส่วนหนึ่งชาวราศีกรกฎก็จะเน้นไปที่เรื่องของการบำเพ็ญนะครับ บำเพ็ญจิตใจให้เกิดความมั่นคงเรียนรู้อบรมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะเข้าใจปัญหาต่างๆ และก็สามารถที่จะพัฒนาจากจุดนั้นได้นะครับ และก็จะมีโอกาสได้พบครูบาอาจารย์ ได้เจอคนที่ดี ได้เจอคนที่ให้โอกาสในเรื่องของการงานในเรื่องของการดำเนินชีวิตรวมทั้งให้ข้อคิดให้ปรัชญาชีวิตดีๆนะครับ และก็จะผ่านอุปสรรคได้ สร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์แผ่เมตตาเข้าวัด เหล่านี้เป็นกิจกรรมที่จะเชื่อมโยงถึงกันและกันในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ ท่านก็จะพบทางออกพบกับโอกาสใหม่ๆในเส้นทางของอาชีพการงาน การดำเนินชีวิตต่างๆนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของ การเงินนะครับ เส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในเรื่องของการเงินนะครับ เป็นเจ็ดเหรียญนะครับ เจ็ดเหรียญคือการดูแลการเงินนะครับ การบริหารการเงิน การได้เงินมาอย่างนี้ จะจัดการอย่างไร จะใช้จ่ายอย่างไรนะครับ คือมันจะมีทั้งรายรับและรายจ่ายอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องดูแลดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การได้เงินมากำไรอย่างไร จัดการบริหารด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะครับ โอกาสของท่านก็จะมีความมั่นคงต่อไปนะครับ ถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะเจอปัญหาความผิดพลาดในเรื่องของการเงินได้นะครับ ประการต่อมาครับ มาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินนะครับ เป็นหก เหรียญนะครับ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ หรือไม่ก็จะมีเงินเข้ามาตลอด รับเงิน แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เส้นทางดวงของท่านคือการใช้จ่ายออกไปด้วย ได้มาจ่ายไป เงินสะพัดเงินคล่องนะครับ บางทีก็สร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะครับ บริจาคหรือว่า แบ่งปันคนอื่นนะครับเป็นสะพานของการเงินเป็นสะพานของการสร้างบุญกุศลได้ดีไม่น้อยด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับก็จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการสร้างความมั่นคงเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเกี่ยวกับวิถีชีวิตด้วยนะครับจะมีโอกาสมีกิจกรรมมีเรื่องที่ต้องเจอคนเยอะๆด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับในการที่จะทำให้ท่านมีทั้งเงินมีทั้งความรู้สึกดีมีความภาคภูมิใจและมีความสุขด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูเรื่องที่สามกันนะครับ เรื่องความรักนะครับรูปแบบความรักจะเป็นอย่างไรมีอะไรน่าจับตามองบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับนี่เป็นเรื่องของรูปแบบความรักที่น่าจับตามองนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับท่านอาจจะมีประเด็นความรักนะครับเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่ยังไม่ลงตัว นะครับบางทีก็อาจจะมีการ คบใครสักคนหนึ่งแล้วเปิดเผยไม่ได้ต้องปกปิดข้อมูลนะครับคือรอไปก่อนหรือว่ายังไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับบางทีก็อาจจะมีใครบางคนเข้ามาแทรกแซงในประเด็นความรักด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องของความรักที่ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นักนะครับต้องเรียนรู้ต้อง ใจเย็นๆในการที่จะ มีความรักด้วยนะครับให้เข้าใจก่อนรอจนแน่ใจหรือว่าศึกษาให้เข้าใจก่อนนะครับบางทีก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับมีสองถ้วย สองถ้วยคือการเรียนรู้การพัฒนาจากความเข้าใจนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นความรักก็มีโอกาสอยู่นะครับเพียงแต่ว่าต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจต้องมั่นใจนะครับแล้วความรักของท่านก็จะพัฒนาต่อไปได้ครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามในเรื่องของความรักนะครับเป็น เด็กถือไม้เท้านะครับเป็นบทบาทหน้าที่นะครับลูกหลานบริวารที่ท่านต้องรับผิดชอบต้องดูแลก็จะมีส่วนร่วมทำให้ มีหน้าที่นะครับในการดูแลคนเหล่านั้นนะครับรวมทั้งก็จะมีความภาคภูมิใจในการให้โอกาสคนที่ท่านรักลูกหลานบริวารนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สี่ คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอุปสรรคเรื่องของสุขภาพและการแก้ไขจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นแฮงแมนแฮงแมนคือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่เกิดขึ้นมาค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตการย้ายที่ทำงานนะครับได้งานใหม่หรือไม่ก็การที่จะ ปรับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในวงจรชีวิตแบบหน้ามือเป็นหลังมือคือไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับบางทีก็คนที่เจออุปสรรคมานานๆนะครับในช่วงเดือนตุลาคมก็จะพลิกวิกฤตตรงนี้ได้นะครับเริ่มต้นใหม่ได้เริ่มต้นจากจุดล้มเหลวเริ่มต้นจากจุดที่ไม่ดีนะครับไปสู่จุดใหม่ที่มั่นคงได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับรูปแบบแบบนี้บางเรื่องบางอย่างเราไม่รู้ตัวในการดำเนินชีวิตก็แนะนำว่าพี่น้องชาวราศีกรกฎควรที่จะไม่ประมาทมีสติระมัดระวังในรูปแบบของการดำเนินชีวิตนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเก้า ถ้วยนะครับเก้าถ้วยคือการทำงานการพบเจอคนและก็ต้องมีจุดที่ต้องระวังอยู่ด้วยนะครับบางทีนะครับท่านอาจจะได้ทำงานเป็นหมู่เป็นคณะเป็นกลุ่มๆนะครับเป็นโครงงานเป็นการอบรมเป็นการสัมมนาเป็นการเรียนรู้แนวทางการทำงานใหม่ๆนะครับรวมทั้งการพบปะกับลูกค้าพบปะกับเพื่อนร่วมงานเยอะขึ้นนะครับมากขึ้นเหล่านี้เป็นต้นนะครับต้องระวังในส่วนที่อาจจะมีปัญหานะครับสัญญาการงานสัญญาการเงินต้องรอบคอบใจเย็นๆนะครับรวมทั้งถ้ามีกิจกรรมเกี่ยวกับความสนุกสนานความเพลิดเพลินการสังสรรค์การกินเลี้ยงเลี้ยงส่งเลี้ยงต้อนรับอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็ต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของอุปสรรคและแนวทางนะครับเป็นเรื่องที่ต้องระวังเพิ่มเติมอีกประการหนึ่งนะครับเจ็ดดาบ เจ็ดดาบคืออาจจะมีปัญหามาจากคนด้วยนะครับในรูปแบบของ เกิดการกระทบเกี่ยวกับการงานเสียงานเสียโอกาสเสียชื่อเสียงเกิดความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทมีความวุ่นวายมีความรู้สึกไม่ดีนะครับเหมือนกับว่าคนอื่นมาสร้างอะไรที่ไม่ดีให้กับเราก็ต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามนะครับเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์แนวทางเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเป็นอะไรนะครับเป็นราชินี เหรียญนะครับในที่สุดแล้วนะครับท่านจะผ่านอุปสรรคงานมั่นคงขึ้นนะครับพบกับความสำเร็จมีความร่ำรวยมีเงินมีทองเข้ามาจับจ่ายใช้สอยชีวิตสมบูรณ์มีความมั่นคงดีนะครับนี่คือเป็นโอกาสและแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกรกฎในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับการงานของท่านเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเดินทางมีการได้งานใหม่มีความมั่นคงนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือจะพบกับแสงสว่างจะพบกับทางเดินที่ชัดเจนขึ้นมั่นคงขึ้นมีผู้ใหญ่ให้โอกาสมีบุญกุศลด้วยนะครับก็อย่าลืมสร้างบุญสร้างกุศลและก็เป็นแรงส่งให้ท่านได้พบกับโอกาสใหม่ๆนะครับการเงินของท่านก็จะดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน มีเงินเข้ามาตลอด เพียงแต่ว่าท่านต้องบริหารดีๆ จัดการดีๆ เพื่อความมั่นคงของการเงินนะครับ ประเด็นความรักอาจจะยังมีปัญหา คือยังไม่ลงตัวต้องเรียนรู้ใจเย็นๆนะครับ บางทีอาจจะสับสนอาจจะ มีคนเข้ามาแทรกแซงในประเด็นความรักปกปิดข้อมูล หรือไม่ก็กำลังเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีรักใหม่ จะมีความรักในช่วง เดือนตุลาคมต้องดูดีๆนะครับ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีลูกมีหลานมีบริวารก็ดูแลคนเหล่านั้นได้มีความมั่นคงขึ้นนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรในจุดนี้นะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงอุปสรรค จะมีเหตุการณ์บางอย่างเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ บางทีเราไม่รู้ตัวว่าเป็นอะไร ดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นในแนวทางก็คือการที่ท่านจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังไม่ประมาทนะครับ การพบปะกับผู้คน การทำงานเป็นหมู่เป็นคณะ การทำสัญญาใดๆก็ตามก็ขอให้รอบคอบรัดกุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาการงานการเงินรวมทั้งเรื่องของการสังสรรค์เลี้ยงส่งเลี้ยงต้อนรับอะไรในช่วงเดือนตุลาคมก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ อาจจะมีเจอปัญหาจากคนด้วย คือคนบางคนไม่ได้จริงใจกับเรานะครับ ก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นเดียวกัน เกิดความขัดแย้งเกิดความเสียหายเสียโอกาสผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับ ส่วนโอกาสท่านจะมั่นคง ท่านจะร่ำรวย ท่านจะมีความสมบูรณ์ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินและโอกาสความรักก็ยังมีนะครับ รวยได้สบายสบายนะครับ พี่น้องที่เกิดในราศีกรกฎครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงพี่น้องชาวราศีกรกฎมาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคนะครับ สิ่งที่เชื่อมโยงถึงการปัญหามีอะไรบ้างแก้ไขอย่างไร แนวทางชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็บอกเล่าสู่กันฟังนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็รับเอาสิ่งที่ดีเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตใช้สติปัญญาวิจารณาไปเรื่อยๆนะครับ เลือกเอานะครับ ก็ขอให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนนะครับ จงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ คนที่เจออุปสรรคเจอปัญหาขอให้ผ่าน ผ่านให้ได้ ผ่านแบบมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้า มีความสมหวัง มีความรุ่งเรือง มีความร่ำรวย มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ